ประเด็นที่ผมเชื่อว่า จะทำให้การเจรจาเนี่ยสามารถเกิดขึ้น คือตอนนี้ ทั้งสองฝ่ายเห็นว่ามีความจำเป็นต้องเอาก๊าซธรรมชาติ แล้วก็น้ำมันดิบ ในเขตพื้นที่ทับซ้อนเนี่ยนะที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
OCA นะ
อาจารย์เดี๋ยวนะทั้งสองฝ่ายเนาะที่เห็นถึงความจำเป็นตรงนี้และนุ่นย้อนนิดนึงที่อาจารย์บอกว่าที่เบื้องต้นน่ะเขาบอกว่า5-10 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตนะคะบางทีเรานึกภาพไม่ออกว่ามันเยอะขนาดไหนท่านเป็นจำนวนนี้นะสมมุติถ้ามีขนาดเนี้ย มันจะสามารถใช้ได้ประมาณกี่ปีคะ
ถ้าเอาขึ้นมาวันละประมาณทัก 3,000 ล้านลูกบาศก์ฟุต ประมาณ 20 ปี 30 ปี
อ๋อ
เพราะพอของเรามีเท่านี้เราเอาขึ้นมาใช้ตั้งแต่ปี 2528 29 เนี่ยก็เกือบก็
ค่ะ
30 ปีเราก็ยังใช้ก็ยังไม่หมดนะ
ค่ะ
ไม่ต้องไปคิดเป็นมูลค่าแต่ประเด็นขณะนี้มันไม่ใช่เป็นประเด็นว่ามีเท่าไหร่ ประเด็นในขณะนี้ก็คือว่า ถ้าเรามองไปข้างหน้า เราดูบรรยากาศคนพูดถึงเรื่องโลกร้อน climate change
ค่ะ
เรื่องการจะลดใช้เชื้อเพลิงจากฟอสซิล
ฟอสซิล
ก๊าซธรรมชาติเป็นเชื้อเพลิงจากฟอสซิล
อื
แม้ว่าจะเป็นเชื้อเพลิงจากฟอสซิลที่สะอาดที่สุด
ม ค่ะ
เมื่อเทียบกับอันอื่น เทียบกับน้ำมันดิบ เทียบกับถ่านหินนะอาจจะสะอาดกว่าฟอสซิลน้อยกว่า แต่ถ้าเกิดว่า ต่อไป เขาใช้น้อยลง
ค่ะ
ราคา ของที่คนใช้น้อยลงอ่ะ ราคามันจะต่ำนะก็มีคนคิดก่อนหน้านี้บอกว่าเฮ้ยของที่มันอยู่ในทะเลเราไม่ต้องใช้ก็ได้เก็บเอาไว้
ค่ะ อืม
เมื่อไหร่มันก็มีราคาแต่นี้สถานการณ์โลกมันเปลี่ยนไป
ค่ะ
ถ้าเกิดพื้นที่ที่ว่าที่จะเอาก๊าซธรรมชาติขึ้นมาใช้แล้วทิ้งไว้แล้วต่อไปก๊าซธรรมชาติไม่ใช่สินค้าที่คนต้องการ มันก็หมดมูลค่าไปโดยปริยายไอ้ตรงนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
เมื่อก่อน ต่างคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมีค่ามากเว้ย
คุ้มทองของเรา
อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตอนนี้ต่างคนต่างมานั่งคิดเฮ้ยถ้าหากว่าต่อไปคนใช้ก๊าซธรรมชาติน้อยลง ราคาไม่ดี
ค่ะ
ก็ได้แค่ใช้ในประเทศส่งออกไม่ต้องพูดถึงแล้วมาแปรรูปอะไรอาจจะมีข้อจำกัดด้วยซ้ำไปว่าเฮ้ยอย่างเราจะลดการใช้ก๊าซธรรมชาติในการจะผลิตไฟฟ้า
ค่ะ
เราพึ่งพามากนะ แต่ปัจจุบันในประมาณ 60% ในการผลิตไฟฟ้ามาจากก๊าซธรรมชาติซึ่งก็คือแยกมาเป็นมีเทนเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราใช้ก๊าซธรรมชาติน้อยลงด้วย เอามาเผาเป็นเชื้อเพลิงทำไฟฟ้าน้อยลงด้วย
ค่ะ
มันก็ไม่มีความจำเป็นจะเอาขึ้นมาหรือมันไม่มีราคาโดยตัวมันเองเห็นไหม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ผมว่าแนวคิดของทั้งเขมรแล้วก็ไทยต่อพื้นที่ที่เรียกว่า OCA เนี่ย
ค่ะ
Overlapping Claim Area ซึ่งเป็นส่วนหนึ่ง ของส่วนที่จะเจรจากันเนี่ยอาจจะต่างไปจากเมื่อ 10 ปี 20 ปีก่อน